เงอระอาว ภาษามอญแปลว่าสวัสดีค่ะ ชาวชุมชนเกาะเกร็ดยินดีต้อนรับด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพนะคะ เพราะว่าเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและชุมชนคุณธรรม อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ชาวเกาะเกร็ดยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพ เพราะเราคือแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของชุมชนคุณธรรมที่อยากให้ทุกคนได้มาเยือน ที่นี่มีวิถีชีวิตเป็นชุมชนไทยมอญอาศัยอยู่ร่วมกันมายาวนานครับเรามีประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายและเป็นที่รู้จักอย่างการแห่หงส์ธงตะขาบและประเพณีสงกรานต์เป็นต้นครับ ส่วนเรื่องอาหารการกินนะครับต้องบอกว่าเกาะเกร็ดมีชื่อเสียงทั้งอาหารคาวและหวานอย่างทอดมันหน่อกะลาข้าวแช่ชาวมอญขนมหวานเลิศรสที่มีให้เลือกหลากหลายเลยครับ ความมีชื่อเสียงเรื่องเครื่องปั้นดินเผา มรดกภูมิปัญญาที่กลายมาเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนนทบุรีเป็นของดีที่ทุกคนควรได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับและที่พลาดไม่ได้ก็คือการมากราบขอพรพระนนทมุนินทร์ครับเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดนนทบุรีที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารวัดปรมายิกาวาส ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่และที่วัดนี้นะครับมีสัญลักษณ์ที่ทุกคนจะต้องรู้จักเกาะเกร็ดนั่นก็คือเจดีย์เอียงที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นอกจากนี้เรายังมีวัดสำคัญภายในเกาะเกร็ดครับที่รอให้ทุกท่านมากราบขอพรและชมความงามอย่างวัดไผ่ล้อม วัดเสาธงทอง วัดศาลากุล วัดฉิมพลีสุทธาวาส ยังไม่หมดแค่นี้นะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านยังสามารถเยี่ยมชมบ้านศิลป์สยามเพื่อชมการสาธิตการหมักดินเกร็ดพิมพ์เขียนลายไทยซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ซีพอตของกระทรวงวัฒนธรรมครับ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือการปั่นจักรยานรอบเกาะเกร็ดครับเพื่อชมวิถีชีวิตของคนในชุมชนและทัศนียภาพที่สวยงามและหากนักท่องเที่ยวไม่สะดวกที่จะเดินทางไปกลับที่นี่ก็ยังมีโฮมสเตย์อีกหลายแห่งให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าพักได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ แม้เกาะเกร็ดจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้เมืองหลวงเพียงไม่กี่นาทีนะครับ แต่วิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวเกาะเกร็ดได้ขับเคลื่อนให้ดินแดนแห่งนี้ กลายเป็นชุมชนคุณธรรม ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนด้วยพลังบวร การมีส่วนร่วมของคนในชุมชนที่ยังคงรักษาและสืบสานความงามด้านต่างๆ ทั้งประเพณี ศิลปะ และวัฒนธรรม การประพฤติตนตามหลักธรรมทางศาสนา ตลอดจนการดำเนินชีวิตโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไว้ได้อย่างสมบูรณ์ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ ชุมชนคุณธรรมเกาะเกร็ด จังหวัดนนทบุรี